สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีนะคะ มาเจอกันตอนเย็นๆนะคะของวันนี้นะคะทุกท่าน มาดูข้อมูลแนวทางกันนะคะหลายสำนักก็ทยอยปล่อยออกมาแล้วนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 4 นะคะ ตุลาคม 2568 นะคะทุกท่าน ก็ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทุกท่าน มาดูข้อมูลแนวทางกันนะคะ ข้อมูลแรกนะคะแอดกุ้งดับล่างนะคะ ดับขัดล่างนะคะ1นะคะ16 ตค 68 นี้นะคะ หน่วยล่างนะคะทุกท่านดับ1นะคะ มาดูข้อมูลของแอดท่านนี้กันนะคะ เด่นบนนะคะทุกท่านงวดที่แล้วเด่น4และ9มา978นะคะ งวดนี้4และ9มาตัวนะคะทุกท่านข้อมูลบนนะคะ16 ตค 68นะคะทุกท่าน มาดูของกอยใจนะคะหลักร้อยนะคะ เด่นบนนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ อันนี้ของหลักร้อยนะคะ16 ตค 68นะคะร้อยบนงวดที่แล้วไม่มานะคะ5 6 7นะคะมา7หลัก10นะคะลอตเตอรี่ออก978นะคะมา7นะคะทุกท่าน งวดนี้16 ตค 68 เด่น3 4 5มาตัวนะคะ3 4 5มาตัวข้อมูลบนนะคะทุกท่าน มาดูรูปแบบนี้ของพ่อช่างโคมนะคะ วิ่ง8และ9นะคะทุกท่าน82 83 84 92 93 94 592 594นะคะ16 ตค 68นะคะทุกท่าน มาตามต่อรูปแบบนี้นะคะ ข้อมูลบนนะคะของแอดจิรนันท์นะคะทุกท่าน งวดที่แล้วเด่น 8 9 0 1นะคะมา978นะคะล่าง77นะคะงวดนี้เด่น2 3 4 5นะคะ2 3 4 5นะคะข้อมูลบนนะคะทุกท่าน มาดูรูปแบบนี้ของแอดตุ๊นะคะทุกท่าน16นะคะตค68 2ตัวบนนะคะ01 03 09 13 19 39 60 50 23นะคะแอดตุ๊นะคะทุกท่าน อันนี้ข้อมูลบนนะคะ มาดูรูปแบบนี้นะคะของหนูผีนะคะงวดที่แล้วเข้า77นะคะ ข้อมูลเด่นดีนะคะทุกท่านบนเด่น1นะคะทุกท่านวงกลมให้ที่เลข1นะคะ031 30 31 01นะคะ16 ตค 68นะคะทุกท่าน มาดูข้อมูลของแอดมินอุนะคะ รัฐบาลนะคะ16 ตค 68 ล่างเด่น2นะคะ26 27 28 29 23นะคะทุกท่าน มาดูข้อมูลบนนะคะ ข้อมูลบนก็เด่นมาแล้วนะคะ วิ่งบน1นะคะทุกท่าน 16 17 18 19 3ตัวบนนะคะทุกท่าน 416 316 816 716 916นะคะ 317 817 217 917 517นะคะ 318 518 718 918 218นะคะ 319 519 619นะคะทุกท่านในนี้นะคะชุด3ตัวนะคะ ของวันที่16 ต.ค 68นี้ข้อมูลของแอดมินอุนะคะทุกท่าน ตามต่อแอดแพนแพนพารวยนะคะ16 ต.ค 68นะคะทุกท่านเด่นนะคะ66 67 68 69นะคะ668นะคะ86 87 88 89นะคะ869นะคะทุกท่านแอดแพนแพนนะคะ มาดูวิ่งล่างนะคะของ แอดพรายแก้วกันบ้างนะคะทุกท่าน16 ต.ค 68นี้นะคะ725 724 25 24 63 03นะคะเลขเด่นวิ่ง7และ2นะคะทุกท่าน ข้อมูลบนนะคะทุกท่าน ของแอดพรายแก้วนะคะทุกท่าน ตามต่อเลขวิ่งยายผานะคะงวดนี้นะคะ16 ต.ค 68ยายผาชอบเลข0นะคะทุกท่านเน้นบนนะคะรองล่างนะคะ0นะคะยายผาชอบนะคะทุกท่าน มาดูแอดเบสพารวยกันบ้างนะคะให้มา4เม็ดนะคะ71 58 17 57นะคะทุกท่าน16 ต.ค 68นี้นะคะ ปิดท้ายด้วยบังเอิญนะคะทุกท่านแอดบังเอิญก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะ16 ต.ค 68เด่น5และ3มาตัวนะคะ งวดที่แล้วหลุดนะคะทุกท่านให้4และ6มางวดที่แล้วนะคะงวดนี้5และ3มาตัวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะแอดก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามารับชมนะคะกรุณากดติดตามให้แอดด้วยนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สวัสดีค่ะ